สวัสดีตอนเช้าค่ะ ที่นี่เขตวัมแลนด์ชนบทสวีเดน ในจังหวัดเล็กๆนะคะ ที่ไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวแหละ ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่นะคะ บรรยากาศ7โมงเช้า พระอาทิตย์ขึ้นตี 4:30นะคะ สว่างเหมือน7โมงเช้าบ้านเรา ส่วน7โมงเช้าก็คือประมาณเที่ยงบ้านเราเลยจ้า เราไปปั่นจักรยานกัน เก็บผักป่าสวีเดนนะคะ เชอรี่สีขาวบานแล้วสวยมากเลย วันนี้มีคนตามเรามาด้วย สามีไปปั่นจักรยานด้วยนะคะ ผู้ไม่สนับสนุนให้ภรรยาเก็บผัก ที่เหลือเราต้องลุ้นกันว่าเราจะได้เก็บผักไหมนะคะ เรามีผู้คุมค่ะทุกคนวันนี้ เชื่อว่าสามีทุกคนนะคะ จะห่วงภรรยาอยู่แล้วค่ะ เวลาเรามาอาศัยอยู่ในต่างแดน เราเก็บอะไรกิน <laughs> ภรรยานี่ สามีนี่ ไม่รู้จักผักป่าอะไรสักอย่างนะคะ แต่เขาจะส่งตำราเว็บไซต์ ซื้อหนังสือให้ ให้เรานั่งอ่านเองค่ะ แล้วก็สอนวิธีหาข้อมูลต่างๆนะคะ และก็ไม่กินกับเราค่ะทุกคน เพราะว่าโดยปกติเขาก็ไม่กินผักอยู่แล้วนะคะ ความงามของชนบทสวีเดนค่ะ ส่วนสามีปั่นจักรยานถึง 5 กิโลกลับบ้านแล้วจ้า เราได้โอกาสเก็บผักป่าค่ะทุกคน วันกำลังพาทุกคนมาส่องทุ่งกวางตุ้งป่า ลุ้นไปด้วยกันค่ะ ในเมืองนี้มีอยู่ตรงนี้ที่เดียวทุกคนเอ้ย ปั่นจักรยานมา 7 กิโลไปกลับก็ประมาณ 15 กิโลนะคะ แต่เส้นทางจักรยานสวยมาก ตอนนี้8โมงเช้าค่ะ เงียบสงบยังไม่มีใครตื่นเลยนะคะ มันก็จะเป็นทุ่งหญ้าแบบนี้นะทุกคน ทีแรกที่วันหาเขาคือวันเห็นตอนที่เขาดอกแก่สีเหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะคะ กับวิวชนบทสวีเดนสวยๆค่ะ นี่จ้าทุกคน ปีนี้ขึ้นต้นเล็กมากเลย โอ้ยหายากแล้วอะ เก็บเลยนะ ดอกๆแบบนี้คือเขาเริ่มเหนียวแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะขมนิดหน่อยนะคะ แต่วันกินได้ค่ะ เอาไปทำแกงส้มได้อยู่นะคะ อุ้ยปีนี้น้อยจังเลยอะขึ้นต้นน้อยมากๆ ปกติขึ้นกอใหญ่มากเลยนะคะ
ปั่นจักรยานไปดูทุ่งดอกกวางตุ้งยังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเส้นทางไปป่าผักกูดกันค่ะ อยู่คนละเส้นทางแต่เราพอจะปั่นจักรยานไปถึงนะคะ
เรามาถึงดงผักกูดกันแล้วค่ะ ก้านอวบๆจะอร่อยนะคะ ตรงนี้เป็นป่าใหม่ที่วันเพิ่งหาเจอค่ะ เขาเป็นตอเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีตอใหญ่ๆบ้าง เราเลือกเอาค่ะ ไม่มีกวางตุ้งเราแวะเก็บหญ้าตั๊กแตนกันค่ะ กำลังอ่อนๆเลยทุกคน หญ้าตั๊กแตนคือถั่วชนิดหนึ่งนะคะ ถั่วป่านั่นเองค่ะ ยอดเขารสชาติเหมือนกระถิน กินกับหอยนางรมแซ่บหลาย โอ้ยเจออ่อนๆอย่างนี้คือ กินเลยจ้า มันอยู่ในป่านะคะ มีความห่วงใยเรื่องเราเก็บผักไม่สะอาดกินหรือเปล่า ทุกคนเอ้ย สวีเดนสะอาดมากโดยเฉพาะมุมชนบทค่ะ มุมบ้านนอกนะคะ มีแต่ไร่นาค่ะทุกคน นี่
หญ้าตั๊กแตนค่ะ กับบรรยากาศตอนเช้า สวยสวยสดใสมากค่ะ ชิลมากวันนี้ อากาศดีตอนนี้9 โมงเช้าค่ะ ต้นมันก็จะคล้ายๆหญ้านิดนึงนะ สังเกตดูค่ะ ต้นเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ อันนี้เป็นตีนตุ๊กแก เขาว่ากินได้ในตำรา แต่วันไม่เคยกินนะคะทุกคน ก็ไม่ได้กินผักทุกอย่างค่ะ กินที่เราเคยกินแล้วมันอร่อยเราก็กินนะคะ ตรงนี้คือหญ้าตั๊กแตนเพิ่งเกิดทุกคน มันก็จะปนๆกับหญ้าแบบนี้แหละ มองหาเดี๋ยวนะคะ พาดูใกล้ๆก่อน เกิดตามทุ่งหญ้าที่มันมีหญ้าแล้วก็มีแดดหน่อยค่ะ ชอบออกแดดๆนะคะ ลักษณะลำต้นจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะทุกคน ดอกจะเป็นดอกเหมือนถั่วสีม่วงนะคะ ต้นเล็กๆ หรือบางคนเรียกลันเตาป่าค่ะ ยอดกินได้สำหรับสายชอบกินผักนะคะ คนไม่ชอบก็ผ่านเด้อ นี่แบบนี้คือเพิ่งออกอร่อยเลยค่ะ พอเราหาเขาเจอเขาก็ขึ้นเต็มไปหมดทุกคน ตรงนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ เก็บยากนิดหนึ่งนะคะ ต้นเล็กมาก ต้นเล็กๆจิ๋วๆ เอาไปกินกับส้มตำอร่อยค่ะ เวลาเรามาเก็บผักที่สวีเดนเราต้องหาข้อมูลให้ฝรั่งสวีเดนเขารู้ด้วยนะคะ เพราะว่าวันมาอยู่ชนบทบ้านนอกสวีเดน ตอนเช้าๆจะมีคนปั่นจักรยานเยอะค่ะ แล้วเขาก็จะเห็นเราเก็บอะไรแบบเนี้ย เขาจะถามด้วยความห่วงใยทุกคน ว่าเธอทำอะไรเก็บอะไรกิน ชื่อมันคืออะไร ส่วนใหญ่เขาจะรู้จักชื่อนะคะ แต่เขาจะไม่รู้ว่ามีคนประเภทเราเก็บกินค่ะ เพราะว่าฝรั่งทั่วไปเขาก็ไม่กินนะคะ ฝรั่งส่วนใหญ่ไม่กินผักอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่กินผักป่า แต่ผักทุกชนิดเขาก็ไม่กินอยู่แล้วค่ะ ส่วนเราเป็นสายชอบผัก พอเรารู้ว่าธรรมชาติมันอุดมสมบูรณ์มีผักป่าเยอะแบบนี้ โอ้โห ฟินเลยทุกคน ยอดกำลังน่ากินมากอยู่ตรงนี้ค่ะ เรียกว่าขึ้นเป็นดงนะ แต่เรามองไม่เห็นดงเขาเพราะว่าต้นเขาเล็กเหลือเกินค่ะ นี่ เอาไปล้างน้ำ น้ำเย็นๆ แล้วก็แช่ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ รสชาติเหมือนถั่วฝักยาวค่ะ กลิ่นประมาณนั้นเลย ถั่วฝักยาว ถั่วลันเตานะคะ ส่วนเราก็เก็บไปไว้กินกับส้มตำค่ะ พริกปลาทูป่นปลาทูก็แซ่บเด้อพี่น้อง ใครอยู่เมืองนอกเคยกินบ้าง คอมเมนต์มานะคะ
ดอกฟันสิงโตเริ่มออกแล้วค่ะ แบบนี้วันกินนะคะทุกคน กินแต่ดอกมันจ้า เอาไปลวกกินกับส้มตำ อย่างแซ่บเลยหมู่ อุ๊ย กำลังสวยค่ะ ฝรั่งจะแนะนำว่าถ้ามีดอกแบบนี้ให้เอาดอกออกนะคะ เพราะอาจจะท้องเสียได้ค่ะ แต่ไม่ได้เป็นพิษนะคะทุกคน กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน อากาศก็ยังคงเย็นอยู่นะคะทุกคน พอสามีวันไม่อยู่วันก็จอดรถตลอดทาง อัดเสียงนกร้องค่ะ ชอบมากๆ เลย สดชื่นมากๆ เลย ที่นี่คือชนบทสวีเดนค่ะ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ แสงแดดอยู่ข้างหลัง กลับบ้านกัน มาถึงบ้านแล้วนะคะ ล้างผักเย็นๆ ตำส้มตำกินกับผักป่ากันค่ะ วันนี้ก็กินส้มตำกับผักป่ากันนะคะทุกคน
กินกับปูอัดค่ะ ผักของเรานะคะก็จะมีดอกฟันสิงโต ลวกนะคะ หญ้าตั๊กแตนค่ะ ดอกกวางตุ้งค่ะ แล้วก็ ผักติ้วฝรั่งค่ะ มาจ้า วันนี้กินมุมนี้นะคะ ไม่เห็นหน้านะจ๊ะ เห็นจานส้มตำไปค่ะ กวางตุ้งสด ผักติ้วเอาดอกออกนะคะ ดอกฟันสิงโต ขมนิดนึงนะคะ หญ้าตั๊กแตนอ่อนๆ มันจะมีความลื่นๆนิดหนึ่งนะคะ จับยาก แซ่บแซ่บ ส้มตำผักเยอะๆ คืออร่อยสุดเนาะ กินส้มตำผักเยอะๆ อร่อยเลยค่ะทุกคนทุกท่าน จานนี้หมดไหม ไม่เหลือจ้า ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ช่วงนี้มีคลิปเก็บผักป่า เก็บภาพสวยๆ วิวสวยๆ ดอกไม้บานในเมืองหลวงให้ชมด้วยค่ะ โปรดติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ